มาครับ วันนี้ของโปรดผมเองนะครับ ตุ๋นตั้งแต่เมื่อวานนะครับ วันนี้ พะโล้นะครับวันนี้เป็นพะโล้คากินะครับ นี่ครับ โหเปื่อยๆเลยครับ ตุ๋นตั้งแต่เมื่อวานนะครับ นี่ครับ พะโล้คากิ แล้วเราก็มีอันนี้นะครับ เรามีผักคะน้าด้วยนะครับ แล้วก็ใส่เห็ดหอมไปด้วยครับ นี่ครับราดนี่ครับ ราดลงไปเลยนะครับ นี่ แล้วก็วันนี้มีผลไม้นะครับ เป็นมะม่วง น้ำ อะไรนะกะปิหวานนะครับ <laughs> มะม่วงกะปิหวาน นี่ครับ ผลไม้พร้อมนะครับ โอ้โหคากิเปื่อยๆเลยครับ คากินี่คือ ตีนหมูนะครับ เปื่อยๆแล้วก็มีนี่ครับเต้าหู้ด้วยครับ ใส่เต้าหู้ไปด้วย เต้าหู้ที่เราทอดกินเมื่อวานเนี่ยครับ เอามาใส่ครับ ผมชอบฉ่ำๆนะครับ ก็ราดไปเลยครับ ดูครับ ดู นี่ครับ ยีๆเนี่ยเปื่อยมากเลยครับ ร้อนๆเลยครับควันขึ้นเลย เปื่อยมากครับ ร้อนๆเลยครับ อันนี้เป็นพริก น้ำปลาเราไม่ได้ทำจิ้มนะครับเป็นพริกน้ำปลา แต่เราปรุงมาแล้วครับ จัดไปครับ นี่ครับฉีกมาแบบนี้เลยครับ ร้อนครับ ใช้ได้ครับ ผักคะน้าสักหน่อย ตามครับ ดูครับเปื่อยๆเลยครับ แล้ว ตุ๋นแบบ ขออนุญาตนะครับ นี่ครับราดไปงี้ครับ ทั้งไข่ทั้ง เด้งดึงๆครับ คำใหญ่มาก ลองดูเห็ดหอมครับ นุ่มดีครับ นี่คือเต้าหู้ครับ น้ำปลาครับน้ำจิ้มครับ โอ้ดูครับ ดึงๆเลยครับ แบบนี้ครับ เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆครับ พริกมาด้วย คะน้า เนี่ยยอบไปหมดแล้วนะครับ มาฉีกกันครับ แล้วก็มาฉีกกัน นี่ครับ แบบนี้เลยครับ เด้งๆเลยครับ ผักชีครับ นี่ ไข่พะโล้นี่เมนูโปรดเลยนะครับ ครับดูครับ ว่าข้างในนี่ครับ นะครับมีไข่มี เต้าหู้นะครับ โอ้เยอะแยะมากมายนะครับ ทีนี้ มาเดี๋ยวเรามากินอันนี้กันนะครับ มะม่วงอะไรนะ มะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ พริกน้ำปลานะครับอันนี้ตากล้องผมทำเองนะครับน้ำพริกน้ำปลาเอ้ยไม่ใช่ <laughs> น้ำพริกกะปิ กะปิหวานนะครับ พริกกะปิหวานดูครับ เยี่ยมครับ คือ แดงพริก จัดเต็มครับ มา จัดนี่อีกทีครับ ดูครับ เปื่อยเลยครับอารมณ์เหมือนข้าวขาหมูนะครับ เห็ดหอมครับเห็ดหอมนี่เราใส่ไปเยอะเหมือนกันนะครับ ใส่น้ำพริกน้ำปลาลงไปนะครับ หนาวๆเยี่ยงนี้นะครับ เพิ่มไขมันกันหน่อยครับ ครับกินข้าวนะครับ